เรียนคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นางแสงเดือนสายโสภา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ และคณะ รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนายไพศาล ทองเกตุ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเสียวและรักษาราชการในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหนองขอน วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ กลุ่มโรงเรียนพระศรีเจริญรัตน์ อำเภอหัวตะพาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ โรงเรียนบ้านเสียว เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนทั้งหมด หกสิบเก้า คน มีห้องเรียน เก้า ห้องเรียน มีครูบุคลากรทั้งสิ้น เก้า คน นายไพศาล ทองเกตุ มีแนวทางการบริหารการศึกษา เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงานในทุกมิติดังนี้ ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง วางแผนประกาศมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ตามระบบประกันคุณภาพผู้เรียน ตั้งค่าเป้าหมายในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ได้มีการดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษา ขั้นพื้นฐาน ตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ และแผนงานการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำโครงการกิจกรรมให้สอดคล้องมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน หนึ่งจุดสอง การจัดทำและการพัฒนาหลักสูตร โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทั้งในส่วนหลักสูตรสถานศึกษาระดับประถมศึกษา และหลักสูตรสถานศึกษาวิเคราะห์หลักสูตร จัดทำแผนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม การปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอนให้ครูสอนแบบ Active Learning ดำเนินการนิเทศติดตามตามยุทธศาสตร์ สี่ ห้า หก คือ สี่ ข้อพื้นฐาน หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน การบริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาวิเคราะห์หลักสูตร กำหนดการจัดการกระบวนการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้ตามมาตรฐานตัวชี้วัด มีรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งเสริมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ผลการประเมินการอ่าน การเขียนของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่ หก อยู่ในระดับดีมาก นักเรียนได้รับอาหารกลางวันอย่างมีคุณภาพอาหารเสริมนมได้ครบตามกำหนดและพอเพียง หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้มีระบบเครือข่ายทั้งระบบแลน ระบบ ไวไฟ ให้ครอบคลุมพื้นที่บริเวณโรงเรียน เพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน และการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการจัดทำห้องโสตทัศนูปกรณ์เพื่ออำนวยความสะดวกด้านเทคโนโลยีการศึกษา หนึ่งจุดห้า การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา รูปแบบการนิเทศติดตามได้มีกำหนดแผนการนิเทศ ระบบการนิเทศติดตามการเรียนการสอนของครู ตามยุทธศาสตร์ สี่ห้าหก ครูมีการจัดทำเอกสารหลักฐานต่างๆ แผนการจัดการเรียนรู้ใบงาน การใช้แผนทำให้เกิดการพัฒนาการสอนของตนเอง ผู้เรียนมีความตั้งใจเข้าใจต่อการเรียนมากยิ่งขึ้น โดยใช้วิธีการนิเทศตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง สำรวจและวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน สอง ขั้นการวางแผน ออกแบบนวัตกรรม สาม ขั้นปฏิบัติตามแผน สี่ ขั้นตรวจสอบ ประเมินผลและตรวจสอบการดำเนินงานการจัดการเรียนการสอน ห้า ขั้นปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา สะท้อนผลการดำเนินงานตามสภาพจริง หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนมีระบบงานวัดผลประเมินผล ระบบงานทะเบียนวัดผลที่มีระบบ และในการวัดผลประเมินผลคุณภาพของผู้เรียนมีความหลากหลายตามความสามารถเฉพาะบุคคล ด้านที่ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้ดำเนินการดังนี้ สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับนโยบาย และตามหลักการบริหารบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีระบบและการดำเนินการตามระบบการจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ ตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างชัดเจน ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน ตรวจสอบได้ โดยการดำเนินการเป็นไปตามแบบแผนราชการกฎหมาย มีความโปร่งใส มีการพัฒนางานด้านอาคารสถานที่อย่างต่อเนื่อง สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ในงานกิจการนักเรียนมีการจัดให้มีสภานักเรียนส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ส่งเสริมผู้เรียนได้เรียนรู้ให้ได้ตามมาตรฐานหลักสูตร กิจกรรมส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้ได้รับการพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์ สังคมสติปัญญาทุกด้าน สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการคัดกรองนักเรียนในด้านร่างกาย สติปัญญา มีการสนับสนุนช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง มีแผนเผชิญเหตุในสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้น ด้านที่ สาม ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้ดำเนินการดังนี้ สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ พัฒนารูปแบบการบริหารแนวทางการพัฒนาสถานศึกษา มุ่งวางแผนพัฒนาขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม เพื่อนำองค์กรไปสู่คุณภาพตามหลักธรรมาภิบาล เน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วม ด้วยกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยนำแผนงานโครงการสู่การปฏิบัติยึดศาสตร์พระราชาน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ชื่อรูปแบบ บ้านเสียวโมเดล โรงเรียนบ้านเสียว ได้ดำเนินการบริหารจัดการ เพื่อพัฒนาการบริหารงานวิชาการและการบริหารงานทั้งสี่งาน ให้ประสบผลสำเร็จของงาน ได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ด้านที่ สี่ ด้านการพัฒนาชุมชนเครือข่าย ได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนการสร้างเครือข่ายความร่วมมือประกอบด้วยกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาส่งเสริม สร้างเสริมชุมชนแห่งการเรียนรู้ มีกระบวนการในการสร้างชุมชนวิชาการเพื่อพัฒนางานการจัดการเรียนรู้ ตลอดจนการพัฒนาส่วนงานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ วางแผนและพัฒนาตนเอง ด้านความรู้ทักษะและคุณลักษณะบุคคล สำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา มีการวางแผนการพัฒนาตนเอง มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องทั้งในการพัฒนาความรู้ ความสามารถในการปฏิบัติงานในหน้าที่ การพัฒนาคุณลักษณะบุคคลในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา และการพัฒนาตนเองด้านอื่นๆ เพื่อใช้ในการพัฒนาความก้าวหน้าทางวิชาชีพ สามารถเป็นแบบอย่างแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาได้ ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษาส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่น ด้านความรู้ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้กำหนดเป็นกลยุทธ์ในการพัฒนาทีมงาน บุคลากรในสถานศึกษา มีแผนงานโครงการในการพัฒนาความรู้ ความสามารถตลอดจนคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ของบุคลากรในสังกัด ส่วนที่ สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องพัฒนากระบวนการเรียนการสอน โดยใช้โทรทัศน์ทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี เพื่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้น สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเสียวเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ครูผู้สอนสอนวิชาไม่ตรงกับวิชาเอกที่เรียนมา ทำให้นักเรียนได้รับการพัฒนาไม่เต็มที่ ประกอบกับโรงเรียนได้รับการสนับสนุนการเรียนการสอนจากมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียม แต่ยังติดขัดในความเข้าใจในการจัดการสอนของครูผู้สอน ดังนั้นการสร้างความรู้ความเข้าใจในการจัดการเรียนการสอนพร้อมปรับเปลี่ยนวิธีการสอนของครูผู้สอน ดังนั้นถ้าดำเนินการจัดการเรียนการสอนภายใต้ยุทธศาสตร์ สี่ห้าหก ตามแนวทางการดำเนินนั้น ก็อาจจะทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ขั้นการวางแผนพัฒนา มีการประชุมบุคลากรผู้เกี่ยวข้องเพื่อทำความเข้าใจ เป้าหมายและประเด็นที่จะพัฒนาและประสานกับทุกฝ่าย โดยการประชุมอบรม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ขั้นปฏิบัติตามแผน แต่งตั้งคณะครูบุคลากรดำเนินการตามกระบวนการภายใต้ยุทธศาสตร์ สี่ห้าหก สำรวจความพร้อมทุกด้านไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนผู้สอน และกระบวนการเรียนการสอนพร้อมกระบวนการนิเทศประเมินผลอย่างรอบด้าน วิเคราะห์หลักสูตรการดำเนินการตามยุทธศาสตร์การพัฒนา สี่ห้าหก ศึกษาแผนจัดการเรียนรู้ ตารางสอนใบงาน จัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ดำเนินการนิเทศติดตาม ขั้นตรวจสอบกำกับดูแล นิเทศการจัดกระบวนการเรียนการสอนของครูผู้สอน สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง สามจุดหนึ่ง เชิงปริมาณ ผู้บริหารร้อยละ หนึ่งร้อย มีความรู้ ความเข้าใจ และสามารถจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะการพัฒนาตามยุทธศาสตร์การพัฒนา สี่ห้าหก ครูร้อยละ หนึ่งร้อย ได้รับการพัฒนา มีความมั่นใจและตั้งใจในการพัฒนาผู้เรียน ผู้เรียนร้อยละ หนึ่งร้อย ได้รับการพัฒนาโดยใช้แนวทางการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ด้วยความยินดียิ่ง